พระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ ถูกขับให้กระเด็นออกจากวัชนะสงคราม ถามว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์รุนแรงกับอาตมาภาพได้ถึงขนาดนี้ มาอยู่ในคณะเก้านี้ อาตมาภาพก็ไม่ได้เคยรับการอนุเคราะห์สงเคราะห์ จากเจ้าคณะ แต่อย่างไรเลยแม้แต่ข้าวถุงเดียว และตรงกันข้าม ก็มีโทสาคติคือไม่ชอบอาตมาเนี่ยมาตั้งแต่ต้นที่มาอยู่ในกุฏิหลังนี้แล้วก็ปรารถนาที่จะเอากุฏิหลังนี้คืน ทำให้อาตมาภาพ พระมหาอุเทนถูกขับเรนออกไปจากวัชนะสงคราม ในข้อแรก ในข้อที่สองก็คือให้ทำการภาคทัณฑ์ ไปแสวงหาที่อยู่ใหม่ในวัชนะสงครามนี้ไม่รับปกครองแล้ว ในตอนนั้นเมื่อประกาศขึ้นมาอย่างนี้แล้ว ก็มีพระแนะนำอาตมาภาพเนี่ยให้เข้าไปกราบขอขมาเจ้าคณะอาตมาก็คลานเขาเข้าไปในท่ามกลางสงฆ์ แล้วก็กราบขอขมาหลวงพ่อเจ้าคณะขอความเมตตา ที่จะอยู่ในคณะเก้านี้ต่อไป ท่านก็พูดทันทีว่า ท่านไม่เคารพผม ผมเป็นเพียงแค่ประโยคปร3ท่านประโยคปร9ปกครองไม่ได้ ท่านก็ปกครองไม่ได้ ไม่ไหว คือ ก็หมดเยื่อใยเพราะว่าเป็นการสั่งสมความไม่ชอบธรรมาเนี่ยดังที่ว่าตั้งแต่แรกเริ่มของการที่เข้ามาอยู่ในคณะเก้านี้แล้ว อาตมาก็พูดในท่ามกลางสงฆ์อยู่ตอนหนึ่งที่เขาให้ชี้แจง การที่ขับผมออกไปจากวัชนะสงคราม ผมก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ก็เท่ากับขับผมเนี่ยให้ไปสิกขาลาพจน์ไปอยู่ในเพศคฤหัสถ์เสีย หรือแม้แต่จะให้อยู่ใน วัชนะสงครามนี้ที่เป็นคณะใหม่ก็มีค่าเท่ากัน ดังนั้นผมก็สึกดีกว่า สึกดีกว่า แม้พูดถึงขนาดนี้ท่านก็ไม่ใจอ่อน ต้องการที่จะขับอาตมาออกไป ให้อยู่ในภายนอก ถ้าอาตมาสึกได้ก็ยิ่งเป็นการดีละสะใจก็เลยละถ้าพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์เนี่ยสึก อาตมาก็ยอมรับความผิดพลาดของตนเองอยู่ในหนังสือในสองกรณีนี้ที่เขียนออกมา ก็ยอมรับความผิดพลาด แล้วก็พร้อมที่จะไปกราบขอขมาขอความเมตตา เพื่อที่จะอยู่ที่คณะเก้านี้เพราะว่าเป็นแหล่งสถานที่ที่จะทำงานเผยแผ่พระศาสนาได้โดยสะดวก อินเทอร์เน็ตก็พร้อมจะเดินทางไปยุพุทธ02หรือ01ก็ไม่ไกล ถ้าไปอยู่ในต่างจังหวัดก็เป็นเรื่องยากลำบากแล้ว เมื่อ หลวงพ่อเจ้าคณะ พระราชวชิรกิจจาภรณ์ ขับไล่สายสงฆ์อาตมาภาพอย่างไม่มีเยื่อใยอย่างนี้แล้ว ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่อาตมาภาพจะ ไป ขอขมาท่านใหม่ตามคำแนะนำของพระถือธูปเทียนแผ่ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าท่านยืนกรานชัดเจนที่จะขับอาตมาภาพนี้ออกไปจากวัชนะสงคราม ในข้อแรก และภาคทันก็เป็นข้อที่สอง แล้วถ้าหากว่า ทุกคน โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบอาตมานะลงมติว่าเป็นโทษร้ายแรง พระมหาอุเทน ต้องกระเด็นออกไปจากวัชนะสงคราม อาตมาก็ขอยอมรับคำตัดสินนั้นด้วยดุษณี ก็พร้อมที่จะออกไปจากวัชนะสงครามนี้ไปอยู่ที่พรหมยานธรรมารามก่อน ถ้าเปรียบอาตมาภาพตอนนี้ก็น่าจะไม่แตกต่างจากพระเวสสันดร พระเวสสันดรก็ถูกขับออกจากพระนครศรีพีให้ไปอยู่ในป่าหิมพานต์เขาวงกต พระเวสสันดรก็ยอมรับถึงการถูกขับไล่นเรศออกไปอยู่ที่เขาวงกตถึง9 เดือนครึ่ง อาตมาก็ตกอยู่ในกรณีเดียวกัน คงเพราะไปพูดไปแสดง เรื่องพระเวสสันดรนี่มาหลายครั้งหลายคราวรวมแล้วก็น่าจะเกือบถึง10 ครั้ง ก็เลยกลายเป็นพระเวสสันดร ผู้เป็นตัวอย่างของอาตมา ที่ถูกขับไล่ออกจากพระนครศรีพีอาตมาภาพก็ถูกขับไล่ ออกจากคณะก้าววัชนะสงครามนี้ไป อยู่ที่พรหมยานธรรมาราม และไปอยู่ที่พรหมยานธรรมารามนั้น ก็ดูก่อนว่าจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่